สวัสดีครับ ตาชัยหาอยู่หากินครับ มื้อนี้ประมาณตี 4 ครับ ตี 4 กว่าๆ เนี่ยครับ มาหาไต๊เห็ดคือเก่าแล้วครับ มาเบิ่งรอบนี้ครับ ว่ามันสิหมานบ่ เดี๋ยวกำลังเข้ามาครับ เนี่ย ป่าแถวบริเวณนี้แหละครับ กำลังสอดส่องอยู่ครับ นี่เห็นแล้วครับ นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งครับ มาแล้ว มาแล้วครับ เริ่มเห็นแล้ว ดอกหนึ่งครับ นี่เห็ดกับแป้ง ขาวสะอาดเรียบร้อยครับ นี่เห็ดกับแป้งครับ ขาวจานพันนะครับนี่ ดอกกำลังงาม ครับ เห็ดแดง ดอกบักใหญ่ครับนี่ เห็ดหลังแหล่ หลังแหล่ เห็ดแดง แดงใจไว เห็ดกับแป้งครับ ดอกขาวจานพานนะ สมชื่อว่าแป้ง นี่ก็ไข่เห็ดกับแป้งครับ จุ่มเห็ดกับไข่ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เห็ดกับไข่ครับนี่ กำลังจ่อ เห็ดหลังแหล่ครับนี่ ตัวนี้มันสิแม่นเห็ดแนวใดครับนี่ อยู่ใต้ใบไม้นี่ครับ เห็ดข้าวแป้งครับ ขาวจานพานเหมือนแป้ง ข้าวแป้งครับ ข้าวแป้ง มื้อนี้ได้แต่เห็ดข้าวแป้งครับมื้อนี้ แป้งก็เอา ก็จะกินได้ เห็ดเริ่มร่อยหรอแล้วครับ ข้าวแป้งคือเก่าแล้วครับนี่ อยู่ใต้ใบไม้ เห็ดข้าวแป้งครับ แนมมาแต่ไกลก็ขาวจานพานแหละครับพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งครับ แม่ไข่มัน จี่เห็ดข้าวไข่ครับนี่ ไว้ดุนก็บ่ได้ดอกครับ คนแคะเอาคือเก่า จี่เห็ดข้าวไข่ โอ้ อยู่ใต้ใบไม้เลยนี่ แป้งครับ แป้ง ใต้ใบไม้ครับ ขาวแจ่มแจ่มเลย เห็นน้อยๆ กับแป้งครับ ใต้ใบไม้ครับ ข้าวแป้งคือเก่าแล้วครับนี่ อันนี้ได้แต่ข้าวแป้งเลยครับ ข้าวแป้ง ข้าวแป้ง ครับ กำลังแตกดินพญามาอยู่ครับ เห็ดเขาไข่ครับ เอ๊ะ ทางในนี่ก็มีครับนี่ กำลังดันขี้ดินมาครับนี่ ข้างในนะครับ ครับ นี่ ทางนี้ก็มีครับนี่ ดอกกำลังงามๆ ครับ ครับ ตัวนี้ก็กำลังดันขี้ดินมาครับนี่ ครับ นี่ก็กำลังดันดินคือกันครับ เห็นบ่นี่ครับ เขาไข่ครับ กำลังจูมๆ เลยนี่ ครับ นี่ก็เห็ดเขาไข่คือกันครับ ดอกกำลังงามๆ เลยครับ ได้แต่ดอกจั่งซี้มันคักครับ ตำป่นครับนี่ ขาขยาวขลาดอยู่ครับนี่ เห็ดเขาไข่ครับ ตัวนี้ก็ข้าวแป้งครับ ทางนี้ก็แม่นครับนี่ ข้าวแป้ง ขาวแจ้นแผ่นอยู่นี่ ครับ นี่ก็ได้พอสมควรอยู่ครับ พอต้มพอแกงอยู่ดอก นี่ครับ เห็ดปวกครับ พ้ออีกแล้วครับนี่ กำลังฟู จีหน่อยๆ โอ้ย ทำมาออกเป็นหมู่เนี่ยเนาะ นี่ครับ กำลังจีหน่อยๆ ครับผม ตัวนี้ก็แม่นครับนี่ ป่านนี้จั่งพ้อเห็ดปวกครับ กำลังจีน้อยๆ ครับ ปวกครับ เห็ดปวก ครับ มื้อนี้ก็ได้พอสมควรอยู่ครับนี่ พอแล้วเช้าแล้วแลงอยู่ ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ตาชัยหาอยู่หากินครับ มื้อนี้ก็พามาไต่เห็ดครับผม ครับ มื้อนี้ขอขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ